พี บี แอล เส้นทางการพัฒนาโรงเรียนอนุบาลธรรมศิริวิทยาคาร อารยวิถี โรงเรียนพอเพียงสู่ความยั่งยืน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โรงเรียนได้แก้ปัญหาต้นไทรขนาดใหญ่ที่อยู่ด้านหลังโรงเรียนและอยู่หน้าบริเวณอาคารเรียนปฐมวัย ด้วยการสร้างสนามเด็กเล่นต้นแบบ ตามหลักการพัฒนาสมอง บี บี แอล เล่นตามรอยพระยุคลบาท ซึ่งมี ห้า ฐาน ดังนี้ ฐานที่หนึ่ง บ้านต้นไม้ ฐานที่สอง ห้องสมุดลิง ฐานที่สาม เล่นน้ำเล่นทราย ฐานที่สี่ บ้านดินศิลปะสร้างสรรค์ และฐานที่ห้า พื้นที่เศรษฐกิจพอเพียง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เริ่มมีการทำน้ำยาต่างๆ ไว้ใช้ในโรงเรียนเพื่อลดรายจ่าย ได้แก่ น้ำยาล้างจาน น้ำยาล้างห้องน้ำ น้ำยาล้างมือ น้ำยาซักผ้า น้ำยาล้างสารเคมี มีการฝึกครูและนักเรียนให้มีการพึ่งพาตนเองด้านอุปโภค ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีการต่อยอดฐานที่ห้า พื้นที่เศรษฐกิจพอเพียง ด้วยการขุดโคกหนองนาโมเดล บริเวณพื้นที่รกร้างด้านหลังโรงเรียน จำนวน สาม ไร่ และมีการเข้าค่ายยุวเกษตรหมักย่ำนำปลูก สองคืน สาม วัน ให้แก่นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก จำนวน หนึ่งร้อย คน โดยมีนักเรียนแกนนำ สิบ คน จากโรงเรียนบ้านโป่งเกต สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขตสอง และนักเรียนแกนนำจำนวน สี่สิบ คน โรงเรียนละหานทรายรัชดาภิเษก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบุรีรัมย์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม การขยายฐานที่ห้า พื้นที่เศรษฐกิจพอเพียง ด้วยการสร้างฐานการเรียนรู้ที่เน้นการลงมือปฏิบัติจริงในการแก้ปัญหา Problem Based Learning ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก และเริ่มมีการเชื่อมโยงฐานการเรียนรู้กับโครงการอาหารกลางวัน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีการต่อยอดฐานที่สี่ บ้านดินศิลปะสร้างสรรค์ ด้วยการพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ผ่านการเล่นแบบ Loose Pass ของนักเรียนระดับปฐมวัย โดยได้รับรางวัลระดับดีเลิศ ด้านการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ระดับปฐมวัย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนได้รับการคัดเลือก สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้เป็นโรงเรียนแกนนำอารยเกษตรรุ่นที่หนึ่ง ในโครงการอารยเกษตร สืบสาน รักษา ต่อยอด ตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวัง และมีการนำกิจกรรมดังกล่าว เข้าสู่หลักสูตรสถานศึกษา โดยจัดกระบวนการการเรียนรู้ในกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนให้แก่นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาระดับปฐมวัย โดยเพิ่ม อี ไอ เอส เข้าไปในหลักสูตร และปรับหลักสูตรปฐมวัย แผนการจัดประสบการณ์สี่หน่วยท้องถิ่น ดังนี้ หน่วยโคกหนองนาโมเดลฤดูฝน หน่วยโคกหนองนาโมเดลฤดูร้อน หน่วยรู้รอดปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า หน่วยวิทยาศาสตร์สร้างสรรค์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีการจัดกระบวนการการเรียนรู้โดยพลิกเข้าสู่ชีวิตจริงด้วยตลาด สาม ระดับ ดังนี้ หนึ่ง ตลาดชั้นเรียน สอง ตลาดสหกรณ์ สาม ตลาดอารยวิถี ทสว โดยการขยายผลการเกิดตลาดอารยวิถี ทสว ได้แก่ ค่ายอารยเกษตร สองภาษาสู่สัมมาชีพ ตลาดปันยิ้ม ตลาดสีเขียว ตลาดอารยชนคน ทสว ตลาดเดินเพลิน ในภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีการปรับโครงสร้างหลักสูตรของสถานศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก โดยนำหลักสูตรฐานสมรรถนะอารยเกษตรเข้าไปบูรณาการในกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน คือแนะแนวและชุมนุม ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีการปรับหลักสูตรของสถานศึกษา โดยสร้างชุดรายวิชาตามหลักสูตรฐานสมรรถนะอารยเกษตร จำนวน หก ชุดวิชา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนอนุบาลธรรมศิริวิทยาคาร เข้าสู่พื้นที่นวัตกรรมการศึกษา จังหวัดสระแก้ว และโรงเรียนได้พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ระดับปฐมวัย พัฒนาหลักสูตรปฐมวัยครั้งที่สอง แผนการจัดประสบการณ์สี่หน่วยท้องถิ่น โดยเพิ่มเติมจากการเปลี่ยน หน่วยรู้รอดปลอด